ท่านผู้อภิปรายอีก3ท่านได้กรุณา ยกขึ้นมานะครับก็คือเรื่องการดำเนินนโยบาย กัญชาเสรีทางการแพทย์ นโยบายนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลครับ อยู่ในหมวดนโยบายเร่งด่วน พณท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม ปี 2562 ประมาณ 3 ปีที่ผ่านมานะครับ ว่า นโยบายกัญชาของรัฐบาลนี้ไม่ขัดหรือแย้งกับอนุสัญญาเดี่ยว ว่าด้วยยาเสพติด ให้โทษขององค์การสหประชาชาติซึ่งอนุญาตให้นำกัญชามาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ได้ครับ ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายว่าให้นำกัญชา และกัญชง ไปศึกษาวิจัยแล้วก่อให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจ โดยเน้น ไปในทาง ประโยชน์ทางการแพทย์ สุขภาพ และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ ไม่มีนอกเหนือจากนี้ครับ ไม่มีคำว่า นันทนาการหรือสันทนาการแม้แต่นิดเดียว ในนโยบายของรัฐบาลที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา และกระทรวงสาธารณสุขก็ไม่ได้ปฏิบัติ ใดๆเลย มาตรการใดๆเลยที่อยู่นอกเหนือของนโยบายของรัฐบาลที่ได้ ให้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชน เรา เน้น ในการนำกัญชา กัญชง นะครับมาใช้ประโยชน์ ในทางการแพทย์และสุขภาพ เพื่อเสริมสร้าง การเติบโตทางเศรษฐกิจเท่านั้นครับไม่มีประเด็นอื่น ถ้ายังมีการใช้ ในเรื่องของที่ไม่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ สุขภาพ นั่นคือการใช้ที่ ไม่ถูกเจตนารมณ์ แล้วก็ผิดกฎหมายด้วยตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขครับผมไม่อยากจะใช้เวลานานว่าประกาศกระทรวงสาธารณสุขมีอำนาจ มีขอบข่ายอย่างไรบ้างเพราะว่าประกาศไปแล้วครับผู้คนต้องเคารพกฎหมายครับ ในประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่ท่าน สมาชิกที่อภิปราย ว่า ไม่มีข้อบังคับใช้ไม่มีกฎเกณฑ์ แล้วทำไมต้องมีคำว่า ต้องขออนุญาต รัฐต้องอนุญาต ผู้ที่จะดำเนินการต้องขอ ต้องเขียนคำขอคำร้องและต้องอนุญาตถ้าทำเช่นนี้ นะครับผิดกฎหมาย ผิดหลักการ จะต้องมีการเปรียบเทียบปรับมีโทษ ถึงจำคุกถ้า ความผิดเป็นความผิดที่รุนแรง สิ่งเหล่านี้ อยู่หมดแล้วครับจะมีพรบหรือไม่ วันนี้ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขได้ครอบคลุมทุกอย่างไว้แล้ว คนที่ยังใช้อยู่ก็เสี่ยงที่จะผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่บ้านเมือง ก็สามารถที่จะไปดำเนินคดีได้ ดังนั้นไอ้คำว่ามีช่องว่างช่องโหว่ ในทางปฏิบัติ มันไม่มีครับ แล้วก็พรบกัญชงกัญชาก็มีการประชุม ในคณะกรรมาธิการทุกวัน นะครับทุกวันจันทร์และวันศุกร์แล้วก็ มี ผู้เชี่ยวชาญทุกๆด้าน ทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน ข้าราชการประจำ นักวิชาการผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง NGO นะครับอยู่ในคณะกรรมาธิการนี้หมดเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า น่าจะเป็นโอกาสที่ดีด้วยซ้ำที่ประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีพรบ ควบคุมการกัญชงกัญชาเนี่ย <coughs> ออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ มากๆเป็นกฎหมายที่ดีมากๆเพราะว่า คณะกรรมาธิการเหล่านั้นได้มีโอกาสรับฟัง ข้อเสนอแนะความเห็นต่างๆข้อจำกัดต่างๆซึ่งอันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับผู้อภิปรายทุกท่านเลยนะครับที่ได้ให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ผมมั่นใจว่า ท่านผู้เป็น กรรมาธิการพรบกัญชงกัญชาก็คงได้รับฟังคำอภิปรายของท่านอย่างชัดเจนโดยเฉพาะยิ่งท่านประธานคณะกรรมาธิการนะครับท่านสุประชัยใจสมุทรซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการชุดนี้นะครับ ในเรื่องของกัญชาเนี่ย คุณสมบัติทางการแพทย์ครับ มีทั้ง ลดภาวะคลื่นไส้อาเจียนจากเคมีบำบัด รักษาโรคลมชัก ลดภาวะกล้ามเนื้อหดเกร็งลด ภาวะปวดประสาทส่วนกลางลดภาวะการเบื่ออาหารในผู้ป่วย โรคร้ายโรคมะเร็งขั้นสุดท้ายผู้ป่วยเอดส์นะครับและเพิ่มคุณภาพชีวิตในผู้ป่วยที่ได้รับการดูแลแบบประคับประคอง อันนี้เป็น ผลการศึกษาของกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขครับไม่ใช่เป็นการคาดเดาของแพทย์คนใดคนหนึ่งนะครับทางกรมการแพทย์ก็ได้ทำการศึกษาวิจัยแล้วก็ได้สรุป คุณสมบัติหลักๆของกัญชา มาดังนี้ แล้วเราก็ยังสามารถที่จะผลักดันให้ ยาที่มีส่วนผสมจากกัญชาหรือสารสกัดจากกัญชาอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติด้านสมุนไพร อีกถึง8รายการครับ กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกได้ประกาศบัญชีรายชื่อตำรับยากัญชา16ตำรับนะครับและเป็น สามารถนำมาใช้ <coughs> ตำรับยาเหล่านี้สามารถนำมาใช้เพื่อการรักษาโรคหรือการรักษา หรือการศึกษาวิจัยได้นะครับมีประสิทธิผลมีความปลอดภัยสามารถนำไปรักษาผู้ป่วยโดยการครอบคลุมค่าใช้จ่ายของ ระบบประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับสปสช.จ่ายเพราะว่ายากัญชาเหล่านี้ได้ถูกบรรจุอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติแล้ว กระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการศึกษาวิจัยการใช้กัญชาทางการแพทย์ ตามที่ คุณหมอวายโยท่านได้อภิปรายไว้ครับก่อนผมเข้ามาครับใช่ครับซึ่งผมก็เชื่อว่า ท่านผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขยุคก่อนที่ผมเข้ามาก็คง มีความเชื่อในระดับหนึ่งว่า สมุนไพรกัญชากัญชงน่าจะ <coughs> หากนำมาใช้เพื่อเป็นประโยชน์ทางการแพทย์แล้วเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนได้พอสมควรแต่ว่า ระยะเวลาของท่าน นะครับในช่วงนั้นมันสั้นไป เรา ตั้งแต่ผมเข้ามาผมก็มาต่อยอดครับโดยใช้สิ่งที่ท่านได้วางไว้เป็นโครงหลักเนี่ยแล้วก็มาต่อยอดทำให้นโยบายกัญชงกัญชาเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อการรักษาโรคของประชาชน สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือ เราสามารถลดการนำเข้ายาเคมีจากต่างประเทศได้ครับเราลดเรื่องยาลดเครียดได้ลดเรื่องยานอนหลับได้นะครับแล้วก็การรักษาผู้ป่วยด้วย น้ำมันกัญชาเนี่ย ก็สามารถทำให้ผู้ป่วยไม่ต้องรับสารเคมีอื่นๆเพิ่มเติมน้ำมันกัญชาที่มารักษาผู้ป่วยตอนนี้ก็ต้องผ่าน นะครับ การอนุมัติสูตรของการผลิตนะครับไม่ใช่ใครจะไปสกัด สารสกัดจากกัญชาที่ไหนมาแล้วก็มารักษาได้เขามียาครับยาเช่นยาตำรับยาเดชาตำรับยา สมุนไพรจากสำนักต่างๆที่มาขึ้นทะเบียนกับกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยแล้วก็ได้รับการอนุญาตให้นำไปใช้รักษาผู้ป่วยได้นะครับผู้ป่วยตอนนี้ก็สามารถที่จะไปรับการรักษา ด้วยยากัญชงกัญชา นะครับตามคลินิกกัญชาจากโรงพยาบาลทั่วประเทศ ไม่ใช่เป็นห้องที่สร้างขึ้นมาเพื่อ ติดป้ายคำว่าคลินิกกัญชาหรอกครับ ท่านผู้อภิปรายอาจจะไป ชมโรงพยาบาลหลักๆของกระทรวงสาธารณสุขนะครับทุกจังหวัดท่านก็จะเห็นว่า คลินิกกัญชาเนี่ยได้รับความสนใจและมีคนไข้เข้ามามากมาย ผู้ที่ให้การรักษาเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแพทย์แผนไทยเท่านั้นแต่เป็นแพทย์ทั้งแพทย์แผนปัจจุบันที่ได้รับการอบรมนะครับได้รับการ เข้าคอร์สในการรักษา ด้วย ยาที่มีส่วนผสมของกัญชาตลอดจนแพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกนะครับและแพทย์พื้นบ้าน นั่นคือภาพรวมนะครับของ การใช้ กัญชงกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์และสุขภาพที่ผมได้ ยืนยัน ทุกครั้งว่านี่คือนโยบายของรัฐบาลชุดนี้ครับไม่มีการ สนับสนุนให้มี การใช้ในประเภทสันทนาการหรือนันทนาการหรือการใช้ที่ผิดประเภท ในร่างพรบ ควบคุมกัญชงกัญชาฉบับที่พศที่กำลังถูกพิจารณาอยู่นี่นะครับที่อยู่ในขั้นการแปรยติเนี่ย ไม่มีการใช้เพื่อการนันทนาการครับ ในร่างพรบของ พรรคของท่านผู้อภิปรายคือพรรคก้าวไกลยังมีเรื่องนี้อยู่นะครับ ท่านมีการอนุญาตให้ใช้ในเรื่องของนันทนาการสันทนาการแต่ท่านก็ยังมีเขียนไว้ว่าจะควบคุมอย่างไรกำหนดโซนนิ่งหรืออะไรต่างๆตามที่ท่านได้อธิบายมาไว้เพราะนั้นมันก็มีความแตกต่างกันอันนี้ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ยืนยันให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่า ในส่วนของผมเองนั้นนะครับที่ควบคุมนโยบายกัญชงกัญชาผ่านกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ไม่เคยมีการสนับสนุนให้ใช้เพื่อความบันเทิงนันทนาการหรือสันทนาการแต่อย่างใดนะครับ ล่าสุดเนี่ยข้อมูลเพิ่มเติม รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของมาเลเซียก็ได้ประกาศนโยบายที่จะศึกษาและใช้กัญชาทางการแพทย์ ในมาเลเซียนะครับตอนนี้เริ่มมีการ ให้นำเข้าผลิตภัณฑ์ CBD มาใช้ CBD ก็มาจากพืชกัญชาและกัญชง นะครับเป็นการตื่นตัวที่เร็วมากตอนที่ไปพบกับเขาในการประชุม องค์การอนามัยโลกนะครับสมัชชาองค์การอนามัยโลกเมื่อ 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ท่านเข้ามาบอกแล้วครับ ท่านบอกว่า ประเทศของท่านเนี่ย จะ เริ่ม นำกัญชากัญชงมาศึกษาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ และบอกว่าถ้ามีเวลาจะขอมาดูว่า <coughs> ประเทศไทยเราได้ ทำอะไรไปบ้าง ผมเกรงว่าการที่ท่านมา มีความกังวลจนมากเกินไปในครั้งนี้และพยายามจะบอกว่ามันไม่เป็นสิ่งที่ไม่สมควรเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเดินตามหลังก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ผมสังเกตว่า ทุกท่านเนี่ยยังให้ความสำคัญในการใช้ กัญชงกัญชาทางการแพทย์ท่านพูดเน้นย้ำหลายครั้งผมก็มั่นใจว่าท่านก็ลึกๆท่านก็ทราบอยู่ดีว่า เรื่องกัญชงกัญชาทางการแพทย์ถ้าใช้ในส่วนที่เป็นประโยชน์แล้วเนี่ย ประชาชนก็จะชื่นชมประชาชนก็จะมีความ <coughs> ยินดีที่จะ มีโอกาสได้รับการรักษาด้วย พืชสมุนไพรไทยที่ มีประโยชน์มาอย่างช้านานแล้ว ท่านประธานครับ ในเรื่องของ การนำ กัญชากัญชงเนี่ย ไปใช้ในทางที่ผิดเนี่ยอย่างที่ผมกราบเรียนมันไม่มีวันได้เกิดขึ้น นะครับในรัฐบาลชุดนี้และผมก็มั่นใจว่าไม่มีรัฐบาลชุดไหน จะไปทำเช่นนั้นนะครับแต่ว่าการดำเนินการทุกอย่างทุกขั้นตอนจนมาถึงปัจจุบัน เราผ่านคณะกรรมการหลายชุดครับ ก่อนประชุมคณะกรรมการ ก่อนที่จะมีการประกาศ ยกเลิก กัญชาเป็นยาเสพติดเนี่ยมีการประชุมคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดมีการประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติ ได้มีการดีเบตในความวิตกกังวลของท่านมามากพอสมควรครับ สิ่งที่สำคัญคือ ขัดกฎหมายหรือไม่ ขัดต่อ <coughs> ข้อตกลงใดๆในทางนานาชาติหรือไม่ คำตอบก็คือถ้าใช้ ในทางการแพทย์ ในทางสุขภาพ ในทางการนำไปผลิตเป็น สินค้า ที่ไม่ได้มีอันตรายต่อร่างกาย ไม่ผิด หลักการ ไม่ผิด ข้อตกลงใดๆที่ผูกมัดประเทศไทยเอาไว้ เพราะฉะนั้น แม้พืชกัญชาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะ ไม่เป็นยาเสพติดแล้วต่อไปเราก็ยังต้องใช้แบบระมัดระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนที่ เยาวชนเข้าถึง ส่วนที่เป็นสันทนาการ และส่วนที่ นำมาใช้ประกอบอาหารในร้านอาหารทั่วไป ผมมั่นใจว่า ในพรบ ที่กำลังร่างอยู่นี้จะครอบคลุมสามารถควบคุม กิจกรรมเหล่านี้ได้นะครับเพราะว่าคณะกรรมาธิการเนี่ยท่านก็คงได้รับฟังความห่วงใยนะครับและข้อเสนอแนะต่างๆจาก หลายภาคส่วนมามากพอสมควรแล้ว ในระหว่างนี้เราก็จะมีกลไกในการควบคุมการใช้พืชกัญชงกัญชา หลักๆนะครับก็คือ ด้านการควบคุมการเข้าถึงของเยาวชนและกลุ่มเปราะบาง เราก็ได้มีการออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะครับเรื่องการควบคุมนะครับ ด้านการควบคุมการใช้ผิดวัตถุประสงค์ก่อให้เกิดกลิ่นและควันกัญชา เราก็ได้มีการออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องการกำหนดให้การกระทำให้เกิดกลิ่นหรือควันกัญชากัญชงหรือพืชชนิดอื่นใดเป็นเหตุรำคาญ นะครับ ด้านการควบคุมการใช้ในการ ปรุงอาหารสำเร็จ <coughs> ก็ได้มีการออกประกาศกรมอนามัยเรื่องการนำใบกัญชามาใช้ในการทำประกอบหรือปรุงอาหารในสถานประกอบกิจการอาหาร และ ประกาศกรมอนามัยเรื่องการนำใบกัญชามาใช้ในการทำประกอบหรือปรุงอาหารในสถานประกอบกิจการ อาหารที่เป็นที่สาธารณะซึ่งเป็นการกำกับให้ผู้กำกับร้านอาหารนะครับผู้ที่ประกอบการร้านอาหารเนี่ยจะต้อง จัดเก็บใบกัญชาอย่างถูกสุขลักษณะดำเนินการตามประกาศในการจำกัดสัดส่วนการใช้ใบกัญชาประกอบอาหารและต้องติดประกาศ นะครับแจ้งให้ลูกค้าทราบว่าได้มีการใช้ส่วนผสมของกัญชาในการประกอบอาหาร ส่วนเรื่องช่อดอกไม่ได้ครับถ้าใครใช้ช่อดอกใส่เข้าไปในน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวใส่เข้าไปใน หม้อแกง นั่นคือสิ่งที่ผิดกฎหมายแล้วยิ่งถ้าไม่แจ้งก็ยิ่งผิดกฎหมายใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นโทษเหล่านี้มีทั้งโทษทั้งอาญาทั้งปรับทั้งจำคุกนะครับ แล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เร่ง ทำความเข้าใจได้มีการสื่อสารออกไปนะครับทุกช่องทางที่จะทำได้ว่าการใช้ช่อดอกกัญชาซึ่งเป็นที่กังวลของท่านอย่างมากมายเนี่ยไม่สามารถกระทำได้ ในส่วนพี่น้องประชาชนที่ มีความห่วงใยนั้นนะครับ กฎหมายก็กำลังจะออกมาให้พวกเราได้พิจารณาซึ่งผมก็มั่นใจว่า ไม่ว่าจะเป็นสภาของเราหรือทางวุฒิสภาท่านก็คงเห็นถึงความสำคัญว่า เนื่องจาก รัฐบาลได้ทำตามนโยบายแล้วก็คือมีการนำกัญชามาใช้ในทางการแพทย์นะครับเพราะนั้นก็จะต้องมีการเร่งออกกฎหมายให้มาใช้โดยที่กฎหมายนี้ก็ได้รวบรวม ความเห็นของทุกๆฝ่าย นะครับ ได้มีการกลั่นกรองได้มีการแปรยติแล้วก็จะได้มีการนำเสนอมา สู่ รัฐสภาให้พิจารณาโดยเร็วต่อไปซึ่งผมก็ ในฐานะที่เป็นผู้ที่รอรับ การ บังคับใช้ของกฎหมายฉบับนี้ก็ต้องขอกราบ ขอความกรุณาจาก สมาชิกทั้งสองสภานะครับว่าให้ช่วยกรุณาเร่งให้มีการออกกฎหมายฉบับนี้โดยเร็วนะครับ ซึ่ง เราก็คาดหวังว่าอยากจะให้กฎหมายฉบับนี้เนี่ย เสร็จสิ้นภายในสมัยประชุมสภานี้เพื่อที่จะได้มีผลบังคับใช้จะได้ลดความกังวลของพี่น้องต่อไปนะครับ ประโยชน์ที่ ได้กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยท่านก็บอกว่าขอให้เอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเหมือนเดิม สิ่งที่เราได้มาป้องกันไว้ทั้งหมดเนี่ย เราคิดว่าเรา ควบคุมมั่นใจนะครับควบคุมการใช้กัญชาอย่างไม่ถูกวิธีได้ เราประกาศ นะครับ ให้กัญชาไม่เป็นยาเสพติดอีกต่อไป เราก็ต้องไม่มองกัญชาว่ามันคือยาเสพติดครับ เราก็ต้องมองว่ามันคือพืช ที่มีคุณประโยชน์ ในด้านอื่นๆพืชที่สามารถ สร้างรายได้ทางเศรษฐกิจพืชที่สามารถนำไปผลิตเป็นสินค้า ทำให้เกิดโอกาสแก่พี่น้องประชาชนอย่างมากมายในการ ยังชีพในการเสริมสร้างรายได้ให้กับตัวเอง ถ้าเรา หยุดทุกอย่าง ถามว่า มันจะมีอะไรเดือดร้อน ไหมถ้าไม่มีกัญชา เป็นยารักษาโรค ถ้าเป็นคนปกติอย่างเราไม่มีเดือดร้อนครับ แต่ถ้าเป็นคนไข้ที่เขาใช้ยากัญชารักษาโรคมาตั้งนานแล้วคนไข้ระยะสุดท้าย คนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับ หยอด น้ำมันกัญชาไป พวกเขาสามารถรับประทานอาหารได้ อย่างน้อยถึงแม้ว่าอาจจะไม่มีชีวิตรอดแต่ก็สามารถใช้ช่วงระยะเวลาสุดท้ายของชีวิต ให้มีความสุข ไม่ใช่ทนทุกข์ทรมานกับอาการเจ็บป่วย คิดสรตะดูแล้วเราต้อง มาควบคุมให้ได้มากที่สุด แล้วก็ไม่ให้มีการใช้ พืชกัญชงกัญชา นะครับในทางที่ไม่ถูกต้อง กฎหมายมีแล้ว การบังคับใช้มีแล้ว เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็มีแล้วก็พร้อมที่จะดำเนินคดีกับพวกที่ไม่ ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับมีการจับกุมนะครับมีการชี้แจงแต่ว่าโทษบางครั้งก็อาจจะเป็นการเนื่องจากมันเป็นกฎใหม่ก็อาจจะมีการตักเตือนว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ขอให้ไม่ทำอีกแต่ถ้าทำอีกก็จะมี ผลบทลงโทษที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้น รัฐบาล ผมก็ได้ทราบมาว่า ได้มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าพนักงานได้ ดูแลการบังคับใช้กฎหมายนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุขก็แล้วแต่มันเป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุขภายใต้พระราชบัญญัติสาธารณสุขครับเพราะนั้นก็มีผลทางกฎหมาย มีผลในการบังคับใช้ทุกอย่างนะครับ ก็ ผมคิดว่าในเรื่องของ กัญชาเนี่ย ประเทศไทยของเราไม่จำเป็นต้องไปปฏิบัติตาม ประเทศอื่นหรือว่าเขาทำอย่างไรนะครับเราก็เป็นตัวของเราแบบนี้เราก็ไม่ผิด ข้อตกลงใดๆข้อผูกมัดใดๆที่เรามีแต่เราเน้นในเรื่องของการทำให้มันเป็นพืชเศรษฐกิจเป็นโอกาสของพี่น้องประชาชนของเกษตรกรของคนที่ทำมาหากินโดยสุจริตนะครับได้ สร้างรายได้เสริมให้กับตัวเองให้กับครอบครัว เป็นโอกาสให้ผู้ประกอบการนะครับได้เข้ามาทำเป็นอุตสาหกรรมแล้วได้เป็นการจ้างงาน นะครับการเสริมสร้างรายได้การส่งออกจริงๆส่งออกได้นะครับ บางประเทศเขาก็รับและจริงๆจะส่งออกได้หรือไม่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของพวกเราครับแต่เป็นเรื่องของ ผู้ประกอบการที่เขาก็จะมีตลาดของพวกเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมีอยู่3เรื่อง มีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง จริยธรรมทางการเมืองซึ่ง ผมขออนุญาต อาจจะไปชี้แจงนะครับนอกสภาเพราะใช้เวลาของท่านมามากแล้วนะครับเพราะว่าผู้ที่อภิปรายส่วนใหญ่ก็อภิปรายในเรื่องของการบริหารสถานการณ์โควิดและการ ใช้นโยบายกัญชงกัญชาทางการแพทย์ซึ่งผมก็คิดว่าได้ใช้เวลาของสภาแห่งนี้มานานพอสมควรในการตอบข้อสงสัยนะครับถ้ามีข้อสงสัยใดๆเพิ่มเติมผมก็จะ นำไป แถลงนะครับใน ที่สาธารณะเพื่อให้ประชาชนได้มีความเข้าใจและคลายความกังวลต่อไปครับขอยืนยันว่าทั้งหมดนี้เป็นเจตนารมณ์ที่ดีของรัฐบาลเป็นความตั้งใจของผมที่จะทำให้ พี่น้องประชาชนได้มี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นและมีความสุขในการใช้ชีวิตภายใต้สถานการณ์โควิดที่กำลังจะผ่านพ้นไปด้วยดีครับขอกราบขอบพระคุณครับท่านประธาน
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ